อาจนี้นางเอนาง ขอคารวะทุกท่านแฟนมิงละทั้งหลายนี่แล้วผู้เป็นแฟนใหม่ไทย ให้จื้อจำเอาไว้
เสียงเสียงอยู่ใสเสียง
โอ้ย ขอเชิญท่าน แม่นเราฟัง ดาลีละไน โอ้ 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 ละนาม อาจนี้นางเอนาง ขอคารวะทุกท่านแฟนมิงละทั้งหลายนี่แล้วผู้เป็นแฟนใหม่ไทย ให้จื้อจำเอาไว้ ไหมไทยหัวใจสินเฮานี่ เป็นหมอลำนี่ลำคาโอ้โหยตลกหมอลำมรดกอีสานออกพี่น้องให้เจริญขึ้นสู่ทาง สามสิบเอ็ดหนอว่านั้นมือไม้ก็ของเขานี่แล้ว มืองานตุ้มโฮมกะว่าดีทั้งหลายนั้น ลำก่อนอ่อนเดสตาแฟนแฟน ของหู บุญชูนี่ก้องใหญ่โอ้ยแฟนแฟนภาคอีสานภาคกลางเหนือและภาคใต้ทั้งท่านสู่คุณ มีศิลปินเนาะทุกท่านไปใหญ่ลาพร้อมกันนี่แล้ว
ตั้งแต่
มีไหมไทย
พี่ยาทำฟันรอบแรกนน
หัวใจสิ้นเด้อครับให้จื้อจำอย่ามีใด ยาวลูกหยีไปพร้อมส่องดวงฮี กาไปลำโอ้โหยท็อปหมอซอ
ใส่ของพูดดิลองใส่ของพูดดู
และ เบียร์พร้อมพงดอกพี่น้องไปหันมันสู่คุณ หมอลำออนเดอสตาดอกพี่น้องคิดฮอดไทยลาแฟนเพลงนี่แล้ว แต่ว่าติดโควิดก็ว่ามาเรื่องเรื่อย โควิดนี่มากันความสัมพันธ์นี่ไก่ห่างโอ้โหยแต่ว่าไม่ไทยยาวลูกอีเบียพร้อมพงทับหมอสอดอกพี่น้องสีเคียงข้าง แม่นแฟนแฟนลาเดลานาย เออเออ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย ละนาม อ้อยเดนะแหนมเดือนเดือนปีช้าเตือนใจยำมาคิดเห็นแต่คำเคยปั๊มเคยเอ่ยที่เคยหักน้องสองบอกต่อกันคืนหนึ่งนั้นเดือนเด่นสวยใสนวลเราไม่ในตาส่องมายังพื้นจำคืนนั้นได้หรือเปล่าพี่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวา แต่รักแสนห่วงน้องยาสาวน้อยบ้านนาคนที่ชื่อเดือนเตือนใจอายยามเดือนไหนเดือนคิดเห็นแต่จีมีนอกอยู่เคียงเห็นนกเกียงเคียงคู่จูจีดูเขามีความสุขอยู่บนต้นต้นต้นตัวอายแสนได้ยังอ่อยที่คอยแต่น้องคนนั้นสิเดือนมีเดือนเราไม่มีน้องอยู่ก็เหมือนกับหมุดที่ไม่มีหมดคุม